สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาสำหรับใครที่ดูคลิปนี้คุณเป็นผู้โชคดีนะแต่นะครับในคลิปนี้เราแจกเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นใครที่คิดว่าเม้นเป็นคนแรกเม้นทันเม้นได้เลยนะซึ่งกิจกรรมนี้เราจะมีการกรอกโค้ดนะ อี พี ที่แล้วก็คือ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เราได้ทำการแจกไปแล้วอยู่ที่สิบ Wallet นั่นเองก็ผู้โชคดีนะครับก็ได้รับไปแล้วนะครับปกติแล้ว ผู้โชคดีของเราในแต่ละครั้งก็ไม่ซ้ำกันเลยนะ บางคนนะครับเฮ้ยพี่แจกจริงไหมนะครับนี่เราก็แจกไปทุกคนเลยนะครับใครที่เม้นถูกนะสะสมมาเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ อี พี นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วนะครับกิจกรรมนี้เราจะแจกอยู่ที่ห้า Wallet นั่นเองนะครับแต่ถ้าผู้โชคดีของเราไม่รับหรือไม่มีการตอบกลับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะแจกใน อี พี ถัดไปเป็น สิบ Wallet นะครับถ้าไม่มีอีกเราจะเพิ่มเป็น ยี่สิบ Wallet นั่นเองนะครับกิจกรรมของเรามีประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าการกรอกโค้ดของเราจะมีโค้ดให้เพื่อนๆกรอกใต้ล่างคลิปนั่นเองนะใครที่กรอกทันหรือดูผมบ่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการแจกอั่งเปานั่นเอง C P C P X C C X P อ่าในคลิปนี้นะครับเราเอาเฉพาะตัว C นะครับมีกี่ตัวเพื่อนๆเม้นได้เลยนะครับมีกี่ตัวนะตัวอื่นเราไม่เอาเราเอาเฉพาะแค่ตัว C เท่านั้นทั้งตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็กก็ได้พิมพ์แบบไหนก็ได้ขอแค่เป็นตัว C ตามจำนวนที่มีอยู่เมื่อกี้นั่นเองนะครับกิจกรรมของเรามีแค่นี้ใครที่ร่วมเล่นกิจกรรมของเรารอการตอบกลับจากผมและกันใครผู้โชคดีก็เมนใต้ล่างคลิปได้เลยเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ